ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ วันนี้อากาศหนาวนะคะบ้านของคุณแม่หนาวมาอีกรอบแล้วค่ะ คุณแม่ผ่านไปแล้ว3คลิปค่ะนี่คลิปที่4นะคะเป็นผ้า ค่ะเป็น ผ้าไหมมือสองค่ะคลิปนี้เป็นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะราคา500บาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะ500บาทค่ะผ่านไปแล้ว3คลิปค่ะคลิปนี้500บาทนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ500บาทนะคะเต็ม2เมตรนะคะ ตรงนี้ตำหนิไม่เห็นมีตรงไหนนะ ค่ะมีรอยขูดเรียวเขียนนิดๆขออภัยค่ะราคา500บาทนะคะเพราะว่าส่วนมากราคาจะ500บาทนี้ค่ะจะมีรอยขูดรอยเขียนเป็นบางผืนนะคะ ถ้าผืนนี้คุณแม่ตรวจดูไม่เห็นนะคะ ค่ะ500บาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะตัดชุดแสกชุดเดรสก็สวยตัดกระโปรงรูดก็งามนะคะไปตัดกระโปรงรูดค่ะ สวยงามโดดเด่นมากค่ะ ค่ะราคา500บาทค่ะ ค่ะ500บาทนะคะ ค่ะเป็นลายออกใส่ไปงานขาวดำได้นะคะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ค่ะผืนนี้ก็500บาทค่ะแต่ไม่มีตำหนินะคะแต่เป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ500บาทค่ะรหัส20นะคะ ค่ะรหัส20ค่ะโอ้มีรอยค่ะขาดคุณแม่ขออภัยด้วยค่ะ ขาดคุณแม่ผ่านผืนนี้เอ้ยสงสัยคนแก่จะ คุณแม่จะ ง่วงนอนนะมั้งเมื่อคืนนี้ค่ะมีขาดถ้าขาดเป็นแผลเยอะหน่อยคุณแม่ก็ เอาไปให้ช่างเขาตัดกระโปรงให้ค่ะ ถ้าผืนนี้ก็ไม่มีนะคะไม่มีตำหนินะคะนี่ก็500บาทค่ะ ค่ะ500บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ500บาทนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างเต็ม2เมตรนะคะเป็นผ้า3ตะกอค่ะ500บาทค่ะผืนนี้ เป็นสีธรรมชาติค่ะ คนเก่าคนโบราณจะชอบทำสีธรรมชาตินะคะ ค่ะรหัส10ค่ะรหัส10ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะราคา500บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ500บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ500บาทค่ะ ค่ะ500บาทนะคะ ค่ะนี่ก็500 บาทนะคะปีผ้า500 บาทผืนนี้ทำไมสวยจังเลย บางทีคุณแม่ก็คัดกลางคืนก็แบบสายตาไม่ค่อยดีค่ะผ้าผืนนี้ไม่มีตำหนินะคะ500 บาทนะคะเป็นพรมผ้าพรมนะคะ ผ้าพรมผ้าสมอค่ะสภาพดีสภาพหนาอยู่นะคะ ค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะราคา500 บาทค่ะหมายเลข9นะคะรหัส9นะคะ ค่ะ500 บาทค่ะเอาไปตัดเสื้อก็สวยกางเกงก็โดดเด่นนะคะ อ๋อนี่ค่ะแผลเดียว ข้างบนค่ะเข็มขัด เข็มขัดกออีกคือเก่านั่นแหละจ้า เวลาขาดเข็มขัดค่ะเข็มขัดกอค่ะเข็มขัดโดนเข็มขัดค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะแต่ผ้าอยู่ในสภาพดีสภาพใหม่มากค่ะ ค่ะเนื้อผ้ายังหนาอยู่นะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะ มีตำหนิไหมผืนนี้มีไหม มีไหม มีจุดตำหนิไหมคะ ถ้ามีรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยคุณแม่ขออภัยนะไม่มีนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ไม่มีนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะลาย ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกมะลิค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะไม่ได้ไปต่อไปลองจากพ่อค้าคนกลางนะคะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะแล้วก็มาผ่านการซักรีดค่ะทำงานเป็นทีมนะคะ ถ้าไม่ทำงานเป็นทีมไม่ไปไม่ได้ค่ะคุณแม่เป็นคนเดินหาซื้อผ้าค่ะแล้วก็มาถึงบ้านก็ช่วยกันซักค่ะ มันซักเครื่องไม่ได้นะคะผ้าพวกนี้ต้องซักมือนะคะ ค่ะเราต้องนั่งซักมือค่ะรหัส7นะคะเป็นงานขาวดำออกงานขาวดำได้นะคะ500 บาทจ้า ค่ะเราต้องซักมือค่ะพวกนี้ค่ะลงเครื่องไม่ได้ค่ะลงเครื่องเสียผ้าหมดเลยค่ะตายด้านค่ะเขาเรียกว่าผ้าตายด้านค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะผืนนี้เป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ผืนบ่ไข่ใหญ่ด้วยค่ะเจ้าของเพิ่นตัวจอยค่ะผืนนี้ตัวจอยตัวน้อยค่ะ ค่ะตัวจอยค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะเจ้าของเพิ่นตัวน้อยๆจ้อยๆค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น500 บาทค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะไม่มีตำหนินะคะผืนนี้นะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ500 บาทค่ะไม่มีตำหนิค่ะ คนตัวจ่อยค่ะเจ้าของตัวจ่อยนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ไม่มีตำหนินะคะ500 บาทค่ะตอนนี้ก็ไม่มีตำหนินะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืน อุ้ยผืนนี้ทำไมหนักแท้ มันงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะมันหนัก จะมีน้ำหนักมากค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะของเก่าของโบราณแท้ค่ะ500 บาทค่ะเป็นเชิงสไลด์ทางด่วนนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะสีเขียวมิ้นท์ค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะงานเก่างานโบราณค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ500 บาทค่ะ ของเก่าของโบราณค่ะ500 บาทจ้า ค่ะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะรหัส5นะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะหนักมากค่ะมีน้ำหนักค่ะเพราะว่าไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะจะมีน้ำหนัก ค่ะผืนนี้งามมากค่ะ500 บาทนี่ค่ะคุณแม่เสียดายมากเลยค่ะเป็นและมันเป็นอันนี้ค่ะ และเป็นหน้านางด้วยค่ะ500 บาทนี่ค่ะมีแผลอยู่2 จุด 3 จุดนี่แหละค่ะแต่แผลไม่เยอะนะคะ ค่ะถ้าเราเอาไปตัดนุ่งค่ะถ้าเราไปนุ่งก็ไปอัดผ้ากาวก็ไม่เป็นไรนะคะ500 บาทนะคะผืนนี้นะคะตรงไหนที่แผลคุณแม่เห็นอยู่ตรงไหนบ้างวะ มีจุดนะคะมีจุดนิดๆนะคะ ค่ะจุดก็จุดนี้ค่ะนี่ก็จุดหนึ่งค่ะจุดนิดๆค่ะนี่ก็จุดหนึ่ง จุดไหนอีกบ้างมา ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยค่ะเต็ม2 เมตรค่ะและเป็นหน้านางด้วยค่ะ500 บาทค่ะผืนนี้นะคะเราไปตัดกางเกงตัดกระโปรงรูดค่ะ เราเอาไปทำอะไรก็ได้ค่ะ500 บาทนี้ค่ะเงิน500 บาทนะคะ ถ้าใช้เป็นนะคะซื้อผ้าไหมกับคุณแม่ลักษณ์นะคะ เห็นทนเห็นนานค่ะสวยทนสวยนานค่ะ ถ้าใช้ไม่เป็นนะคะเงิน500วันเดียวก็หมดค่ะถ้าซื้อผ้าไหมกับแม่ลักษณ์นี่ค่ะจะได้สวยทนสวยนานค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะเป็นผ้าหน้านางค่ะ อันนี้เป็นเอวสม็อกค่ะยืดค่ะ ค่ะเป็นเอวยืดสม็อกนะคะเอวยืดค่ะเห็นไหม ค่ะเป็นกระโปรงค่ะ500 บาทค่ะสวยค่ะให้คนเฒ่าคนแก่หรือคนสาวใส่ออกบุญออกงานก็ได้ค่ะใส่อยู่บ้านแบบพลิ้วใส่สบายค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะ เป็นกระโปรงแล้วนะคะ ค่ะเอวยืดค่ะเอวสม็อกยืดค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะใส่สบายค่ะกระโปรงพวกนี้ค่ะใส่สบาย ผืนนี้ก็500 บาทค่ะตัดป้ายค่ะเป็นผ้าป้ายนะคะ ค่ะนี่ค่ะยาวแบบนี้ค่ะเป็นผ้าป้ายค่ะป้ายมาแบบนี้ค่ะคนเอวเล็กเอวใหญ่ใส่ได้นะคะเลื่อนตะขอได้นะคะ ลายสวยสวยลายเก่าลายโบราณนี่ค่ะนี่ค่ะ รวมแล้วแบบเป็นอยู่เอว32นะคะ ค่ะลายสวยค่ะลายการบินไทยด้วยค่ะ ค่ะเป็นของเก่าของโบราณค่ะ นี่ก็500 บาทค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะลายค่ะเป็น สีธรรมชาตินะคะ ค่ะถ้าสีธรรมชาตินี้จะนี้นะคะ มันจะออกแบบนูดๆค่ะ แล้วก็ไม่มีคำว่าตกสีอีกนะคะผ้าพวกนี้ค่ะมันสี จะดูดสีได้อิ่มแล้วค่ะ ค่ะไม่มีคำว่าตกสีนะคะพวกนี้อยู่แล้วค่ะอยู่ตัวแล้วค่ะผ้าพวกนี้ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะนี่ก็500 บาทเป็นผ้าป้ายค่ะ ต่อผ้าป้ายเลยค่ะผืนนี้เอว27นะคะ27 28นะคะให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนก็ได้ค่ะ สีเขียวไพรสภาพดีสภาพใหม่นะคะนี่ก็500 บาทค่ะ ค่ะเอว27นะคะตัดแบบซิปข้างค่ะแบบซิปนะคะ ค่ะผ่าด้านหลังอย่างนี้ค่ะ ค่ะเขียวไพรนะคะสีเขียวไพรค่ะรหัส15ค่ะเป็นตัดสำเร็จนะคะ สีเขียวไพรค่ะสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ท่านตัดให้ลูกไปโรงเรียนค่ะท่านบอกว่าอย่างนี้ค่ะเอว27 28ค่ะ ตัดให้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็ลูกก็จบก็คุณแม่ก็เลย เขาจบเรียนจบแล้วเขาก็ไม่ได้ใส่ค่ะคุณแม่ก็เลยเอามาขายคุณแม่รักค่ะ ค่ะเอวนี้ตัดสำเร็จเหมือนกันค่ะเอว32นะคะ ค่ะราคา500 บาทค่ะเอว32นะคะ500 บาทผืนนี้นะคะ500 บาทค่ะ เอว32ค่ะตัดแบบป้ายค่ะแล้วก็ซิปข้างค่ะ ค่ะเป็นสีแดงเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะลายโฮนนะคะสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ค่ะแต่ค่าตัดก็ยัง500 บาทแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็ขาย500ค่ะแล้วแต่คุณแม่จะซื้อมาอยู่ในสภาพใดต่อรองกันได้นะคะแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะคุณแม่ต่อรองได้ราคาย่อมเยาคุณแม่ก็ขายในราคาย่อมเยาค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะเป็นตัดสำเร็จค่ะผ้าลายโฮนค่ะสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะสีเม็ดมะขามค่ะสวยค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ผืนนี้ก็ป้ายค่ะผ้าป้ายนะคะนี่ก็เอวประมาณเอว32ค่ะ ค่ะยกขีดลายราชวัตรด้วยค่ะแล้วก็เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะรหัส1นะคะเอว32ป้ายมาค่ะเป็นผ้าป้ายมาแบบนี้ค่ะ ค่ะเราเอาออกได้ค่ะมันใหญ่มากค่ะผืนใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ ค่ะป้ายมาก็ เอว32 33 34ใส่ได้ค่ะลายสวยมากค่ะ ช้างชูธงชัยชนะค่ะแล้วก็เป็นยกขีดลายราชวัตรข้างบนค่ะ ค่ะเป็นช้างชูธงนะคะสวยงามมากค่ะ500 บาทค่ะเอว32 33ใส่ได้ค่ะเพราะว่า มันเป็นผ้าป้ายตัดสำเร็จค่ะแล้วก็เลื่อนตะขอได้ค่ะ ค่ะราคา500 บาทค่ะ รหัส1นะคะ ค่ะช้างชูธงค่ะแล้วก็ยกขีดลายราชวัตรในตัวค่ะ ค่ะสวยค่ะ500 บาทก็สวยมากค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางค่ะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ แล้วก็มาผ่านการซักรีดค่ะ ทำงานเป็นทีมนะคะถึงทำได้ค่ะ ค่ะผ้านี้ค่ะถ้าบางท่านนะเขาจะไม่ขายราคานี้หรอกค่ะเพราะว่า คุณแม่ได้มานั่งซักค่ะซักก็ต้องใช้น้ำยาแอมเวย์ค่ะซักค่ะ ต้องใช้น้ำยาสูงนะคะ อันนี้เอว30ค่ะ ก็ตัดสำเร็จนะคะเอว30รหัส18นะคะ500 บาทนะคะ ค่ะเอว30ผืนนี้นะคะสวยงามมากค่ะซิปข้างนะคะป้ายมาแล้วก็ซิปข้างค่ะ ค่ะเอว30นะคะรหัส18ค่ะเอว30นะคะ ค่ะสภาพดีสภาพใหม่นะคะลายขอค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะดีมากค่ะสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ค่ะเอว30รหัส18ค่ะราคาอยู่ที่500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะ500 บาท นี่ก็เป็นกระโปรงแบบกระโปรงเอวรูดนะคะนี่ก็500 บาทนะคะสวยค่ะ ค่ะพร้อมใส่เลยนะคะนี่ค่ะกระโปรงค่ะ กระโปรงชั้นนะคะแต่มันเป็นผืนเดียวค่ะรหัส3นะคะเอวยืดนะคะ ค่ะเอว32 33ใส่ได้นะคะ33 34ก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500 บาทนะคะตัดเป็นกระโปรงเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเป็นต่อชั้นนะคะสวยค่ะทรงนี้ก็สวยนะคะ ค่ะท่านใส่แบบไปงานไป ใส่อยู่บ้านแบบสบายๆก็สวยนะคะ หรือท่านเป็นราชการท่านใส่ไป ทำหน้าที่ราชการก็สวยนะคะผ้าอยู่ในสภาพใหม่สภาพดีนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะเป็นตัดกระโปรงเป็นแบบเอวยืดค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่ได้มาอยู่ 2-3 ผืนนะคะทรงนี้ค่ะเพราะว่า เป็นเจ้าเดียวนี่แหละเอามาขายคุณแม่ค่ะราคา รหัส9ค่ะนี่ก็500 บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะสวยค่ะเป็นกระโปรงค่ะกระโปรงเอวยืดนะคะ ค่ะใส่สบายนะคะ ค่ะพลิ้วค่ะใส่สบายค่ะ ค่ะราคา500บาทค่ะใส่ค่ะใส่อยู่บ้านแบบสบายก็ได้ค่ะหรือท่าน ทำหน้าที่ราชการท่านใส่ไปราชการก็สวยนะคะ ค่ะ500บาทค่ะเป็นผ้าไหมเนี่ยค่ะราคา500บาทนี่ค่ะถูกมากนะคะ ค่ะเพราะว่าตัดเรียบร้อยพร้อมใส่ค่ะ ค่ะก็ทำเป็นผ้าผืนเดียวนะคะไม่ใช่ว่าต่อนะคะเป็นผ้าผืนเดียวค่ะ ค่ะผืนนี้ก็500บาทเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะเจ้าเดียวนะคะเพราะว่าท่านบอกว่าท่านชอบนุ่งกระโปรงแบบนี้ค่ะท่านตัดออกแต่ลักษณะนี้ค่ะ ค่ะเอวยืดค่ะเอวยืดขนาดนี้ค่ะสวยนะคะ ค่ะนี่ก็500บาทค่ะ ค่ะ500บาทเป็นเอวยืดค่ะท่านเจ้าเดียวกับโปรงเจ้าเดียวนี่แหละท่านใส่ท่านนำมาขายคุณแม่3ผืนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500บาทนะคะ ค่ะเป็นกระโปรงค่ะสวยงามมากค่ะเราใส่สบายค่ะ ค่ะ500บาทค่ะถึงเป็นผ้าเก่าก็เป็นผ้าใหม่ก็สวยนะคะ ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะเป็นเอวยืดค่ะเอวสม็อกยืดค่ะสวยค่ะ ค่ะเป็นสีน้ำทะเลนะคะ ค่ะรหัส16ค่ะรหัส16นะคะ ค่ะ500บาทค่ะเป็นกระโปรงเอวยืดค่ะ ค่ะถ้าเป็นอยู่ในสภาพดีสภาพใหม่คุณแม่ก็ซื้อให้นั่นแหละค่ะจะไปในหมู่บ้านเขาก็เอามาถามคุณแม่แบบนี้ซื้อไหม ค่ะซื้อถ้าสวยก็ซื้อค่ะ ถ้าไม่ขาดคุณแม่ซื้อหมดนั่นแหละค่ะของเก่าของโบราณค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ